อนวรัตน์ตุ้ยนุ้ยนวรัตน์ตุ้ยนุ้ยไปไหนมาอนวรัตน์นวรัตน์ นวรัตน์ขวัญใจ นวรัตน์ขวัญใจ ศรีสุดา ศรีสุดาจินตลา จินตลาค่ะ น้องพรทองแดงค่ะ เพชรดำน้อยค่ะ เพชรดำน้อยเล่นกับน้องเหรอคะ บุญเรือง เรืองข้าว ขวัญฤดีค่ะขวัญฤดีเหรอ ขวัญฤดีค่ะอ้าวขวัญฤดี สมบัติสมบัติสมบัติ ใครอยู่บนต้นไม้เอ่ย บุญเรือง บุญเรืองขึ้นไปทำไมบนนั้นน่ะ ไป หานกเหรอ บุญเรืองขึ้นไปหานกอ๋อบุญเรืองจะไปเล่นกับนกเหรอ นกร้องเพลงอยู่บนต้นไม้นั่น บุญเรืองขึ้นไปนก หนีแล้ว นกบินหนีไปแล้วบุญเรืองขึ้นไปทำไมลงมาแล้ว ลงมาเลยลงมาเลยลงได้ไหมนะ ลงได้ไหมครับ ขึ้นได้ลงไม่ได้แล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว น้องประกายเพชร ประกายเพชรก็มา ประกายเพชรขึ้นไหวไหม ประกายเพชร บุญเรืองดูไหนบุญเรืองบุญเรืองลงมาได้แล้วขึ้นได้ลงมาได้แล้ว เพชรดำน้อย เพชรดำน้อย เพชรดำน้อยชอบอ้อนหลวงปู่ เพชรดำน้อยชอบอ้อนหลวงปู่ อุ้ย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  น้องมาเล่นด้วยแล้ว น้อง พรทองแดง มาเล่นกับ เพชรดำน้อย พรทองแดงอ่า ลงมาแล้ว บุญเรืองลงมาแล้ว บุญเรืองลงมาแล้วแต่น้อง ประกายเพชรกำลังจะขึ้นไปใหม่ ประกายเพชรกำลังจะขึ้นต่อ ประกายเพชรขึ้นต้นไม้ได้แล้ว แข็งแรงแล้ว แผลที่ท้องก็แห้งดีแล้ว เออประกายเพชรขึ้นต้นไม้แผลที่ท้องแห้งดีแล้วเออทำหมันมาเนาะ ทำหมันมาแล้วค่ะ แข็งแรงดีแล้วค่ะ โอ้ยเล่นกันสนุกแล้วเล่นกันสนุกแล้ว พี่คุณแก้ว เล่นกับประกายเพชร ปีนป่ายต้นไม้กันปีนป่ายขึ้น ปีนป่ายขึ้นไปกราบพระละ ขึ้นไปกราบพระแล้ว อุปกายเพชรขึ้นไปกราบพระแล้วโอ้ยประกายเพชร กราบพระที่ลูกเด้อกราบ ไปเล่นกับลิงหน่อยเหรอ บุญ พี่คุณแก้วขึ้นไปกราบพระเหมือนกันค่ะ คุณแก้วกราบพระเหมือนกันค่ะ ข้าหลวงปู่ก็นำภาพน้องๆเขามีความสุขเล่นกัน ตามภาษาแมวเหมียวอยู่ที่ พุทธสถานวัดโป่งชัยท่ามกลางธรรมชาติเสียงนกเสียงธรรมชาติ เพลิดเพลินจำเริญใจ ขอความสุขทั้งหลายเหล่านี้ จงอำนวยอวยชัยให้กับ ทุกชีวิต พบกับความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจปราศจากทุกโศกโรคภัย สมปรารถนาทุกประการเทอญ ประกายเพชรประกายเพชร ประกายเพชรโดดลงมาโดดตุ๊บ <laughs> เก่ง